เราไปรอดอเราต้องโกนหนวดต,ตัดผมให้สั้นเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะผิดระเบียบนะครับที่ว่าเราโกนหนวดนะครับอย่างผมะครับผมที่ชอบไว้หนวดไว้เขานะครับก็คือว่าผมอ่ะต้องโกนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่โกนนะครับเดี๋ยวมันจะถูกเรียกว่าเป็นหานเถื่อนนะครับก็คือว่าทหารเถื่อนนะครับมันก็จะมีหนวดมีเขาครับก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับคําว่าโจรน,นะครับโจรก็เขาจะไว้หนวดไว้เขานะครับถ้าเกิดผมไว้หนวดไว้เขาคร ตอนไปรอดอครับผมอาจจะโดนทําโทษได้นะครับดังนั้นนะครับทุกคนรวมถึงผมครับต้องกดเอาไว้ก่อนนะครับโอเคครับแล้วสาหรับเพื่อนครับแล้ใครไปรอดอก็อยากไว้ไม่ีใครอยากไว้หนวดไว้เขาบ้างตอนไปบ้างไหมครับก็คือว่าคมตอบคือไม่มีเลยนะัะต้องกรเอาไว้ก่อนนะครับถ้าปิดเทอมแล้วผมสามารถไว้ให้มันยาวๆขึ้นมาได้ตามสบายนะครับโอเคก็คือว่าผมบอกเลยครับว่ายิ่งโกรยิ่งแข็งครับแบบนี้ยผมก็เคยมี ตรงนี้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 นะครับเป็นขดเล็กๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับเหมือนกับวันที่ว่าผมเอาอันชันมาทานะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับสำหรับใครชอบก็ได้แชร์ u b s c r i b e ช่องมาชีนัลรนคนจีนดด้วยครับแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่าเหตุผลที่ว่าเขาโกนหนวดเพราะว่าถ้าเราเพราะว่ามันเป็นระเบียบของนักศึกษาวิชาทหารนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่โกนครับอาจจะโดน ตัดคะแนนนะครับหักคะแนนด้วยนะครับแล้วก็จะไม่ผ่านนะครับแล้วก็จะโดนทําโทษนะครับผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะรุนแรงไหมหรือว่าอาจจะให้ลุกนั่งวิตพื้นก็ได้นะครับผมว่าโครงกานนะครับแล้วเพื่อนเพื่อนะครับมีใครเคยโดนทําโทษแบบไหนบ้างนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์สม i ครช่อง my channel ด้วยนครับแล้วก็ซีเซียขอบคุณด้วยครับใจเจียนสวัสดีครับ